อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะฮะใครจะด่าก็ด่าดราม่าอย่างนี้ก็ดราม่าไปแต่มันเป็นความจริงไหมล่ะยอมรับเอาด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นความจริงเนี่ยคุณคิดคิดเอาแล้วกันถ้าเกิดคุณโดนชาร์จเพิ่มกับการซื้ออะไรสักอย่างโดยที่ว่าคุณซื้อผ่อนได้ราคาเท่ากันคุณจะเลือกซื้อไหมล่ะหรือคุณจะไปที่อื่นที่เขาให้ดีกว่าถูกไหมมุมมองก็ต้องมองไปมุมมองลูกค้าด้วยอย่ามองแค่มุมมองคนขายว่าต้องทำยอด ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจนะแต่ มันก็น่าเกลียดเกินอ่ะการที่จะมาบวกเพิ่มแบบเพิ่มจนน่าเกลียดอ่ะ นะ <coughs> พูดแล้วขึ้นของขึ้นยัดไหม <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้ผ่านหน้าฟิวเจอร์นานมากทำใหม่ไปเยอะมากเลย โอ้เออตัวใหม่มีนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรไฟใต้เบาะด้วยไฟยูวอล์กเริ่มเหมือน Grand Filano ขึ้นมาทุกวันแล้ว <laughs> เพราะ Grand Filano เขาทำมาก่อนเลย ฮอนด้าเพิ่งจะมาทำหรือเปล่า Forza มีบอกว่าจำไม่ได้ Forza เหมือนจะไม่มีไฟส่องใต้เบาะนะไม่ว่าจะเป็นตัว สามร้อยหรือสามห้าศูนย์ก็คิดว่าน่าจะไม่มี เดี๋ยวเรา service มันก็จะยกง่ายหน่อย ถ้าเป็น X-Max ก็มีฮะแต่แค่กระชักปลั๊กแค่สองตัว โอ้โห เขาใหญ่ <laughs> ไม่มีลานรอรถตู้ด้วยอ่ะผมไม่ได้มาที่ผมผ่านบ่อยแล้วทำไมก็ไม่เคยเห็นของพวกนี้เลยวะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสังเกตหรอมั้ง หรือ ถามว่าเป็นรถที่มุดคล่องแคล่วไหมตอนแรกผมคิดว่าไอ้โอ้โหน้องไม่ใส่หมวกเลยเหรอ มันก็มันก็สบายอ่ะมันไม่ได้แย่ เดี๋ยวตรงนี้ขอขออนุญาต ขออนุญาตเข้าข้างในนะข้างในมันทำข้างนอกมันทำถนน แล้วเดินมันติดเงี้ยที่แกไปติดรอครับเดี๋ยวเราไปออกข้างหน้าเอาฮะ โอ้ โหง่วงไม่ไหว นะฮะ อือมาแล้วพุ่งมาแล้ว ขออนุญาต run-in คันนี้ก่อนนะยังไม่อยากจะเค้นเครื่องมันหนักมากนะครับผมรถเป็นเพิ่งออก เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกโมเลกุลของความสากระดับนาโนอยู่เนี่ยอยู่ภายในตัวกระบอกลูกสูบเผาไหม้ ถามว่าทำไมจำเป็นที่จะต้อง run-in อ่ะอาจจะเป็นคำถามสำหรับหลายๆคนที่แบบว่าเอ้ยรถใหม่มันก็ดูถอดมาดูลูกทรงลูกสูบหรือเคยเห็นออนไลน์ว่าเออเนี่ย มันก็ดูเรียบดูอะไรดีทำไมจำเป็นที่จะต้อง run-in การ run-in นี่คือมันจะเป็นระดับที่ว่าเขาเรียกผิวหนังเราสัมผัสไม่ได้อะแต่เราจะสามารถรู้ได้จากการที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะใช้กล้อง microscope อะฮะหรือว่าเขาวิจัยกันมาว่ามันมีความสากระดับไหน และการเสียดสีเนี่ยก็เป็นการเหมือนบดให้มันเรียบนะฮะ ซึ่งมันต้องใช้เวลาและใช้ความประนีประนอมนะครับผมแต่มาถึงสาย <laughs> จนรอบตัดอย่างเงี้ย มันก็เกิดการเสียดสีที่แรงเกินนะ แรงเกินแล้วยิ่งมันสากอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งอยากจะเพิ่มกำลังเบรกให้กับลูกสูบคุณเลยนะฮะ ฉะนั้น การที่เรา run-in ก่อนเนี่ยก็มักจะมี ประโยชน์ก็คือการเขาเรียกว่าทำให้ผนึกมันปิดสนิทนะครับผมผนึกของตัวเครื่องอ่ะที่มันเสียดสีกันเนี่ย มีเสียนเสียดสีที่ไม่มากจนเกินไป ไม่มากจนถึงขั้นที่ทำให้เครื่องเบรกแล้วก็อ่าไม่มากเกินเอ่อไม่น้อยเกินไปจนทำให้เครื่องมันเสียดสีไม่สนิท เลิกงานยามดีออกรถใหม่การ run-in สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นการที่ว่าขับรถแล้วใช้รอบต่ำอยู่เสมอไปนะแต่มันเป็นการเขาเรียกสลับการใช้รอบต่ำกับรอบสูง เพื่อให้แบบว่ารถได้ผ่านการ วิ่งในหลายรูปแบบนะครับผมบางคนคิดว่าถนอมเลยแบบว่าวิ่งเบาเลยวิ่งช้าๆเลยรอบเครื่องขึ้นไม่ได้เดี๋ยวรถจะพังเอามันก็ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะวิธี run-in ที่ผมคิดว่าที่จะดูจากของฝรั่งมาที่เขาบอกการ run-in ที่ถูกต้องคือรถคุณต้องมีการเสียดสีทั้งเบาและแรง เพื่อให้มันขนานกันไปนะครับผมการเสียดสีแรงก็ช่วยอารมณ์เหมือนว่าช่วยให้ผนึกมันสนิทเร็วขึ้นให้ความร้อนมันได้เพื่อที่ตัว ลูกสูบมันจะขนานกันเร็วนะฮะผม แล้วก็ทำให้ อ่า ซีลต่างๆสนิท อ่าพูดยังไงต่อดีอะ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกเขาการเราเร่งรอบเงี้ยชูดรอบไปสูงสูงเงี้ยฮะกำลังเริ่มสูงขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นร้อยแล้ว ถามว่าสูงมากไปมันดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกครับเพราะรถเพิ่งออกมาใหม่อย่างเงี้ยชูดแค่นี้พอแล้วก็เบา ให้รถได้มีช่วงจังหวะได้โอ้ยดีเพิ่งได้วิ่งรอบสูงเงี้ย แล้วก็ลงมานะฮะ แล้วไปของเราเรื่อยๆให้สลับกันไปอารมณ์เหมือนเรา มีเดินจ็อกกิ้งก็ต้องมีวิ่งวิ่งจ็อกกิ้งเขาวิ่งจ็อกกิ้งก็สับเป็นวิ่งเร็วก็ถอยลงมาอย่างเงี้ย อ่าพอเราวิ่งแรงเกินไปเป็นไงวิ่งนานๆแช่แรงๆนานๆเนี่ยคิดว่ารถมันก็น่าจะเหมือนคนแล้วพอเราเค้นเค้นสุดพลังก็เหมือนรถต้องวิ่งแล้วพอเราวิ่งเหนื่อยรถมันเหนื่อยก็ต้องไม่มีกำลังส่งก็จะหอบ หอบปุ๊บ เรายิ่งไปขืนเนี่ยไปต่อมันก็พยายามของมันให้เต็มที่เพราะมันตามมือเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนวิ่งเองอะถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเป็นคนเองเป็นคนคนที่เราอย่างเช่นเราฝืนวิ่งเองเงี้ยเรารู้ว่าเราไม่ไหวแล้วแต่เราฝืนต่อเอ้ยเอาอีกเอาอีกต้องให้สุดจะถึงแล้วอย่างเงี้ยอ่ะเป็นไงอ่ะหอบแดกดิครับหอบแดกเป็นไงเป็นพอหยุดกระทันหันเป็นไงเป็นลมนะครับผมเครื่องก็มีความ heat heat ที่มันสูงขึ้นเช่น รถร้อนๆที่ดับไปใหม่ส่วนมากอุณหภูมิไม่ได้ลงทันทีมันขึ้นก่อนเพราะอะไรแต่รถวิ่งที่เวลา อารมณ์ทำงานเงี้ย มันมีลมโกกไงมันอุณหภูมิลงลงได้เร็วบวกกับน้ำที่ช่วยไประบายความร้อนให้กับตัวมัน แล้วพอเวลา อ่าความร้อนที่มันเพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยแล้วมันจอดมันไม่ได้เจอลมโกกเนี่ยอุณหภูมิก็มีแต่จะขึ้นกับขึ้นนะฮะ ขึ้นไปนิดนึง นะฮะ เอ้ยเจอแล้ว บี วาย ดี Sea Lion ไม่ได้เจอนานหามันนานนะฮะบนท้องถนนไม่เจอเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันนะครับผม เหมือนไอ้ลีดตัวใหม่ สวัสดีจ้า ย้อนสอนเลยเหรอ เออเรื่องเขาไม่ใช่ชีวิตเรา <laughs> ตีสีใหม่ Special Edition นะครับผม ถ้าเป็นภาษาอิตาลีก็จะเป็น Special Edition ภาษาญี่ปุ่นต้องพูดยังไง Spe Special มั่วไม่น่าใช่ เพลงในหมวกกันน็อกนี่ก็เพลินเพลิน เพลงวงเดียวกับที่เดดพูลเอาไปใช้เพลง Bye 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 นะ Ain't Nothing อ๋อ I want it that way เนี่ย I want it that way ตึงตึง อือ ชิบหายแล้วกูคีบดอกไม้แม่ยานางออกมาด้วยวะเนี่ยสเบก อุ้ยเชี่ยเพลงนี้อะไรเนี่ย Final Countdown ก็มาว่ะ ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่ ไป ปื้อชูดไปแล้ว โอ้โห นี่คือความรู้สึกของ พละกำลัง Giorno เดิมๆใช่ไหมเนี่ย ว้าว สายพานกำลังจะขึ้นสุดแล้ว สุดแล้วแหละทีนี้ใช้เครื่องรอบช่วยแล้ว ตืดอ้าวโอเค มีกำลังหน้าไมค์มันเหมือนกับ Lead เลยนะ Lead ตัวแรกแต่แค่เขามีไอ ไอปีกผีเสื้อฟ้าๆเนี่ย แล้วก็เหมือนตัวเลขเขาก็จะไม่ได้ใช้แบบนี้ปะตอนแรกเขาจะใช้ฟอนต์เหมือนของ Forza แต่อันเนี้ยเหมือนเขาเปลี่ยนอะใช่ปะไม่แน่ใจ เออเอาฟอนต์ตัวนี้มาใส่ก็สวยดีนะเอามาใส่กับตัวเก่า ชุดลงไปชุดลงไปลงสะพานครับผมเจ็ดสิบแล้ว แปดสิบแล้ว เก้าสิบแล้วเบา <laughs> ดูแล้วน่าจะตัดอยู่ที่ประมาณร้อยสิบสี่เท่าเท่ากับตัว Lead เฮ้ยเท่ากับตัว Giorno นะผมเพราะว่า Giorno ตอนเดิมๆมาก็ได้ร้อยสิบสี่นะ เดี๋ยวต้องต้องไปดูว่า ชุดข้างของ Lead ตัวนี้เป็นยังไง เหมือนเดิมหรือไม่มีอะไรที่แตกต่างจากของเดิมบ้างนะครับผม Benz จี แอล บี ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะตัวนี้หายากว่ะ B Series เนี่ย Final Countdown โอ้ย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 เป็นไรวะ อ๋อพี่แกรีบมีตุ๊กตุนห้อยห้อยข้างรถด้วยเออ ได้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  ไปมุดไป โอ้ปานนี้ปานอมมารถใหม่นะ อันนี้ก็คงอยู่กับเรานานๆนะครับผมถึงมันจะตกรุ่นมันก็จะอยู่กับเราต่อไปนะเพราะมันไม่ใช่รถชื่อผมด้วย เป็นรถชื่อคุณแม่นะฮะ อือไป let's go วิ่ ยี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบแล้ว เราเริ่มขึ้นแล้ว แปดสิบแล้ว อ๋อแสดงว่าชามมันขึ้นเร็วหมดเร็วตั้งแต่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะ เพราะเสียงมันอืดอยู่งั้นอะ แล้วค่อยปี๊ดขึ้นมา เนี่ยฮะ เรามาค่อยๆไต่ขึ้นมาช่วงเนี้ย ก็แสดงรู้ว่ารถนั้นมีกำลังแค่เอ้ยมีชามมันมาได้ถึงแค่ช่วงนี้ ตายแล้วเก้าสิบแล้วร้อยไหม ร้อยไหม ร้อยไหม ร้อยแล้วเบรก เบรกก่อนที่ลูกจะไปว้าวน้องสาว สาวไหน อ๋อ อะไรวะเนี่ย แม่ไม่ชิดซ้ายเลยพี่ โหลุงนี่หว่าเฮีย แก่ ว่าทำไม <laughs> อยู่ขวาแต่จะเลี้ยวซ้ายเฉย โอ้แต่ความเดียวที่ผมไม่ชอบ Lead คือตรงที่ว่าเบาะมา slope ไปข้างหน้าเนี่ยผมนั่งพักไงฮะผมก็ slope ไปข้างหน้าเหมือนเดิม แต่เบาะมันใหญ่ดีผมว่าพี่ชายผมน่าจะชอบ เพราะอันนี้คือเหมือนซื้อให้พี่ชายขับนะฮะ เออ โอ้ โอ้โอ้กระเด้งนะโอ้โอ้ โอ้เบาะนุ่มชกนุ่มโอ้มันช่างสบายเหลือเกินโอ้ตาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ชกนุ่มชกนุ่ม นุ่มกระด้างนะ <laughs> อ่ะลองลุยสิเออเออเด้งดึงเออแต่มันนุ่มกว่านะรู้สึกนุ่มกว่า Giorno อีกอะทั้งทั้ง Giorno ตอนนี้ก็ยังเป็นโช้คเดิมนะโช้คหลังอะแต่หน้าไม่อะ รู้สึกว่าทั้งหน้าทั้งท้ายมันมันนุ่มพอดีกันเลย เนี่ยมันจะโยนโยนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าตัวผมจะเด้ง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 เนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบว่าไอ้นี่นะ จะไม่ค่อยแบบว่ากระด้างไปหน่อยถ้าใส่โช้คแต่งก็อาจจะกระด้างกว่านี้เยอะเลย เลยคิดว่านิ่มที่สุดก็น่าจะเป็นโช้คนี้แล้วนี่แหละ รถติดอีกแล้ว เออจะเติมน้ำมันลืมเลยไม่แหละเดี๋ยวค่อยไปเติม พอออกมาแล้วมันเพิ่งกระพริบเราก็คิดว่ามันน่าจะ อยู่ได้อีกระยะหนึ่ง เดี๋ยวค่อยออกมาเติมนะผม วิธีเติมน้ำก็เหมือนนั้นแต่ฝาเขาดูสนิทขึ้นนะทำเป็นเว้าทำเป็นอะไรมันไม่ได้เรียบมาเฉยๆแล้วเขาแก้ไขอย่างนี้ ทำให้เป็น slope มี slope แบบว่ามือเขี่ยมืออะไรได้ แต่ว่าบางคนนี่น่าจะเจอปัญหาแบบว่าเปิดแล้วฝาติดว้าวขาว เจอปัญหาฝาติดอะไรอย่างเงี้ย ขอนั่งเรียนนะ โอเคไป น้องๆเข้าโรงเรียนกันอยู่นะ เราต้องให้เกียรติคนข้ามก่อนนะ อืม กี่โมงเนี่ย บ่ายสองยังไม่ได้ตั้งเวลา เดี๋ยวค่อยไปตั้งที่บ้านนะ อืม เอาล่ะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Power Slide เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับชอบก็กดไลค์ชอบก็กดแชร์คุณแชร์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกิ๊งให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีต้องขอลากันไปก่อนซีดบอย เราเจอกันต่อไป บาย ไปแล้วไป <laughs> โอ้ ตายกู